สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้นั่งอยู่เด็กมาสะกิดให้อุ้มขึ้นมานั่งตัก <laughs> เพราะว่าจะทำกาแฟเดี๋ยวให้เขานั่งสักพักก่อน พี่กาแฟนั่นสวัสดีค่ะทุกคนกัน สวัสดีค่ะ พี่กาแฟมาแล้วค่ะ นั่งเล่นเย็นๆใจเลย นั่งเล่นเย็นๆใจเลย ว่าให้ก็ไม่ได้นะ อ่ะลงไปเล่นเองป่ะเดี๋ยวแม่ทำกาแฟก่อนนะคะ อ้าวเดือดร้อนอีกเดือดร้อน ใส่หางอย่างแรงอ่ะ ไปพี่ <laughs> เกาะแน่นไปลงไปแล้วแม่จะทำกาแฟแล้วถอดแว่นแล้วจะทำกาแฟแล้วค่ะ อ่ะเอาไปเล่นนั่งโน้น ไม่ไป อ่ะไม่ไปค่ะทุกคน ไม่ไป ไปแล้วเอาตุ๊กตาหล่นไปล่อในที่ฉูดก็ยึดเก้าอี้อีกแล้วไปทำกาแฟก่อนนะคะ นอนดีๆ ไม่เป็นไรให้เด็กยึดเก้าอี้ไป เราย้ายที่มาทำกาแฟ ตรงครัวข้างหลังดีกว่าค่ะทุกคน ฮะ อ๋อ อยู่ในนี้ พ่อเอบอกว่านี่ อเมริกาโน่คุณเอทำไว้ให้แล้วอยู่ในนี้ขอดมหน่อย ติด หอมมากเลยทุกคน เย้แล้ววันนี้ทำเมนูอะไรดีนะนี่มีไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยว เฉาก๊วยรวมมิตร <laughs> เฉาก๊วยใส่รวมมิตรแล้วนี่แช่ฟรีซไว้นี่ว่าจะเอามาปั่นเหมือนแบบ ไอศครีมอ่ะพอดีเลยเดี๋ยวปั่นเสร็จเรามาใส่เมกาโน่งั้นฝากเมกาโน่ไว้แทน <laughs> เอาเฉาก๊วยออกมาเอาเมกาโน่ใส่ฟรีซไว้แทนจะได้เย็นๆเนาะ ปั่นกันเลยค่ะทุกคนนี่ทุบไปนิดหน่อย แล้ว เขาก็แตก ปั่นหมดเลยนะท้องจะแตกไหมเนี่ย <laughs> เฉาก๊วยกับ รวมมิตรปั่นได้ไอเดียจากเพื่อนว่า มันนี่แหละทำขายแล้วมันไม่สวยเพราะว่าเอาเฉาก๊วยเอากะทิเอาน้ำเชื่อมอะไรแบบ <laughs> น้ำเชื่อมน้ำตาลมะพร้าวนะ บอกว่าผสมไปหมดมันก็ดำปีหลีเฉาก๊วยไงเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยเอาปั่นทำเป็นไอติมอย่างเงี้ยได้ไอเดียจากเพื่อนมาจ้านี่ไง เพราะอันจะขายมันต้องแยกสวยๆแบบนี้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไร อันไม่สวยเราก็ปั่น เครื่องสมูทตี้นี่เลยค่ะทุกคน แป๊บเดียวเองโอ้ย ต้องมีแบบเอาออกมาเขย่า <laughs> แล้วก็ปั่นใหม่ โล่งแล้วสบายมากค่ะทุกคน โอ้ยมันทำไมดำอย่างเงี้ย <laughs> แต่เนียนละเอียดอยู่นะ ไม่หวาน อ๋อ คงไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม คงมาเติมน้ำเชื่อมเอาข้างนอก เอาทีหลัง แล้วตอนที่เก็บไว้ยังไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม <laughs> อยากได้อะไรขาวๆมาตัด หัวกะทิก็ไม่มี เลยใช้นมสด นี่ เขาตัดไหม เขาตัดไหม ทำไมเขาลงไปข้างล่างอ่ะทุกคน เป็นอย่างนี้จะใส่กาแฟเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าขาวๆดำๆ ใส่เมกาโน่ที่คุณเอแบ่งให้เลยจ้า ช่างมัน มัน เปิดเปิดเรื่อยๆแต่ใส่กาแฟเยอะมาก มันหอม อุปทานหรือเปล่า ใส่กาแฟแล้วรู้สึกดีขึ้น เป็น อเมริกาโน่เฉาก๊วยทรงเครื่องปั่นนมสดกันไปเลยทีเดียวค่ะทุกคน แต่ตกแต่งด้วยโรสแมรี่นิดหน่อยแล้วเราก็ เดี๋ยวไปชิมกับเด็ก แย่งเก้าอี้เดี๋ยวเรามานั่ง อ้าว เด็กหายทุกคน หายไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่เป็นไร เราก็นั่งชิมกันตรงนี้เลยค่ะ นี่อะไรนะ อเมริกาโน่ เฉาก๊วย ทรงเครื่องปั่นนมสด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาโรสแมรี่ออกก่อนนะเกะกะ เดี๋ยวยังขอไม่ใช้หลอด อยากจิบกาแฟด้านบน สีกาแฟมันแบบ ดูละมุนมากเลยอ่ะ หอม หวานปลายลิ้นแล้วหวานลงคอเลย ไม่มีขม อ๋อ เราเป็นอเมริกาโน่แล้ว ไม่ขมส่วนใหญ่ ของเราถ้าผสมเป็นอเมริกาโน่แล้ว เขาจะไม่ค่อยขม ใช้คั่วเข้มก็จริง ไม่ต้องเติมแล้วค่ะ น้ำตาลน้ำเชื่อม อร่อยกลมกล่อมสำหรับนิดนะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยทุกคน เอาละ ได้เวลาคนๆแบบ มีความเฉาก๊วยตามมาละ หอมกาแฟมาก่อน มีความเฉาก๊วยตามมา นมสดกับกะทิแบบปนๆกันมาเลย แล้วใส่หางกะทิ เข้าไปก่อนที่จะเอาไปฟรีซไง เย็นสดชื่นแต่รู้สึกแบบ อิ่มๆอ่ะ มันคงแบบว่า อ๋อ เมื่อกี้นี่ตอนปั่นเสร็จนี่ จิบไปไง เขาล้นไง แล้วพอจะเติมกาแฟ กับเติม นมสดอ่ะ มันก็ดูดไปอีก <laughs> เพราะว่าเหลือพื้นที่ไว้ ว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกอิ่ม แต่ว่าสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาช่วยกันกินหน่อย นี่อิ่มจุกๆแล้วตอนนี้